สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา วันนี้ที่อาคารเกษตรสนิทวงศ์โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาจังหวัดชลบุรี รองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธรผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยและผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานในการรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน 10 เครื่องและชุด PPE จำนวน 200 ชุดซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆในการจัดซื้อเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเพิ่มศักยภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วย ซึ่งเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์นี้ถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องออกซิเจนและผู้ป่วยภาวะวิกฤตซึ่งอยู่ในภาวะหยุดหายใจให้สามารถกลับมาหายใจได้ดีขึ้น สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในจังหวัดชลบุรีในวันนี้พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ 1,408 รายและเสียชีวิต 11 ราย ทั้งนี้มูลนิธิชัยพัฒนาขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสู้ภัยโควิด -19 และขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300487-3
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคมอบอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ที่จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ที่เทศบาลตำบลพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนายณัฐพลธานีรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้มอบอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลพรหมบุรีกิจกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศลเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามโครงการสภาสังคมสงเคราะห์ 55 ปีใต้ร่มพระบารมีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชสวนีให้จัดตั้งกองทุนอาหารกลางวันเลี้ยงผู้ตกงานผู้สูงอายุคนพิการผู้ประสบความเดือดร้อน โดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2541
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2564
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ